สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง ShiroKuma นะคะ ในวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact เราจะมาทำ quest นี้กันค่ะ ผู้บันดาลให้เกิดพายุ ทุกคนเห็นกล่อง Luxury ข้างหน้านี่ไหม นี่เป็นกล่องที่เราจะเอาในวันนี้นะทุกคนนะ ป่ะ เราไปทำ quest กันดีกว่า เขาบอกว่าให้ไปหาเบาะแสบนภูเขา ซึ่งเกาะเนี้ยก็คือเกาะที่อยู่ข้างบนของเกาะบล็อกเคิลไอเอลนะทุกคนนะ อามา มันจะมีบนเขาสามจุด พี่หมีคิดว่าเราจะต้องไปหาเบาะแสทุกเขานะ ก่อนอื่นเราไปเกาะนี้กันก่อนเลย หาเกาะที่มีบันไดนั่นไงเราจะเริ่มนับกันเลยนะทุกคนว่าได้กี่ Primogem เนาะ กล่องแรกสอง Primogem นะทุกคนนะ ซึ่ง quest นี้จะให้ห้าสิบ Primogem นะทุกคน Primogem เน้นๆของเรานะทุกคนนะ พี่หมีชอบชอบ Primogem เนี่ยยังไง เขาบอกว่ามีตัว monster เต็มไปหมดเลย เป็นไปได้ไหมที่เกาะสมบัติ นี่ไง กำจัดตัวที่อยู่ข้างบนเกาะนะทุกคน กล่องนี้ก่อนเลยทุกคน สองเปอร์เซ็นต์ สอง Primogem โอเค ตอนนี้เป็นสี่ Primogem แล้วนะทุกคน โอเค ได้แล้วนะทุกคน เราจะไปเกาะนู้นกันต่อเลย ป่ะแตกแล้วนะทุกคน เป็นจุดที่สองที่แตกแล้วนะ โอเค เป็นหก Primogem นะตอนเนี้ย โอเค แล้วก็สุดท้ายแต่เดี๋ยวพี่หมีขอเวลาหาหอยแป๊บนึงนะ นี่หอยอยู่ข้างล่าง ขึ้นเลย โอเค อ่า ผิดเกาะทุกคน มันต้องเกาะฝั่งนู้นน่ะ พี่หมีมาผิดเกาะ แตกแล้วทุกคน มันแตกแล้ว อ่า อ๋อ สักครู่ สักครู่ทุกคนพี่หมีขอสักครู่นะ เราต้องการ สุดที่รักของพี่หมีนะ หก Primogem เป็น สิบเอ็ด Primogem นะทุกคน เสร็จแล้วเราลงไปดูข้างล่าง ก่อนอื่น หาหอยก่อนนะ อ้าว มีอีก โอเค สิบเอ็ด Primogem เป็น สิบสาม Primogem นะทุกคน อ๋อ นี่ไงทุกคน โอเค เสร็จแล้วเราลงไปข้างล่าง ไปดู ไปเปิดกล่องของเราดีกว่า เมื่อกี้เราได้มา สิบสาม Primogem นะทุกคนนะ ซึ่งพี่หมีไม่รู้นะว่ายังมีกล่องอื่นๆอีกไหมนะ โอ้ อีหยังวะ ได้แล้วทุกคน มาแล้ว ห้าสิบ เป็น ห้าสิบ เป็น หกสิบสาม Primogem นะทุกคน บวกไปเป็น เจ็ดสิบสาม Primogem นะทุกคน ทั้งหมดนะทุกคนของคลิปนี้นะ เป็น เจ็ดสิบสาม Primogem นะทุกคนนะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปของวันนี้นะ ถ้าทุกคนชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หมีเป็นค่าอาหารของพี่หมีด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย